สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Somchai Norway จะพามาชมที่จอดเรือ ที่Valløนะคะ นี่เป็นที่จอดเรือบนบกค่ะ บางคนเขาก็จะขึ้นไปจอดที่บ้านนะคะ ถ้าจอดที่นี่ก็เสียเสียค่าเช่าค่ะ เสียค่าเช่าแพงค่ะ เป็นรายปี บางคนเขาก็ผ้าเต็นท์คลุมนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเอาผ้าเต็นท์คลุมไว้ค่ะ เวลาหิมะมาจะได้ไม่ลงเข้าไปในเรือเขานะคะ จะดูแลง่าย บางคนเขาก็ไม่คลุมค่ะ ที่เห็นนี้อีกก็คือที่จอดเรือในน้ำนะคะ ที่โล่งๆนี่ก็คือเขาไม่เอามาจอดค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นไปจอดที่บ้าน แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ จะจอดเต็มเลยล่ะค่ะ เรือเต็มหมดเลยค่ะ เรือใหญ่เรือเล็ก เต็มไปหมดสวยงามมากค่ะ คุณผู้ชม ที่เป็นเสากระโด่งขึ้นมานี่คือเรือใบค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมากค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาเอาเรือมาจอดเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม จะไปเที่ยว ไปเที่ยวนอกทะเลเขาค่ะ คนที่นี่ค่ะ เวลาเขาหยุดทำงานเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวนอกทะเลกันชมทะเล ตกปลาชมทะเลอาบแดด ดื่มไวน์ดื่มเบียร์กันค่ะ เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญค่ะ คนที่นี่ นี่ค่ะคุณผู้ชม สมใจจะพาเดินไปดูนะคะ Somchai Norway จะพาเดินลงไปดูค่ะ ไปดูว่าที่เขาจอดเป็นยังไงมั่ง เขาทำยังไงมั่งค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดูเลยค่ะ ชมเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เสาเรือใบเป็นแถวเลยค่ะ นี่ติ๊กก็โล่งๆค่ะ เขาไปจอดกันบนบ้านค่ะ จอดบนบ้านก็ผ้าเต็นท์คลุมไว้ค่ะ จะได้ดูแลง่าย <coughs> ขออภัยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ดูสวยงามมาก จะเป็นที่จอดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่ว่าเรือ ที่จอดเรือที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ที่นี่ค่ะ หน้าร้อนผู้คนมากมายพลุกพล่านไปหมดค่ะ พาเรือออกเรือพาครอบครัวพา ลูกหลานไปเที่ยวนอกทะเลกันค่ะ หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนนี้ก็จะช่วงประมาณ หิมะละลายนะคะ ก็จะประมาณถ้าหิมะเยอะ ก็จะละลายช้าหน่อยก็ เมษาพฤษภาค่ะ แต่ช่วงนี้เขาก็จะเริ่มแล้วค่ะ บางคนก็เริ่มเอาเรือลงแล้วค่ะ ลงมาจอดที่นี่แล้วค่ะ แล้วก็ขับออกไปมั่ง บางคนก็ล้างเรือมั่ง ทำความสะอาดเรือเตรียมเอาเรือ เอาเรือลงมาแล้วก็ออกเรือไป เที่ยวนอกทะเลค่ะ แต่ก็ยังจะเย็นๆอยู่ค่ะ อากาศก็จะเย็นๆหนาวๆอยู่ค่ะ ช่วงเมษาพฤษภาค่ะ ที่ร้อนมากๆก็คืออยู่ โอ้ขอโทษค่ะ จะพูดภาษาบ้านเขา เอ่อ มิถุนากรกฎาค่ะ จะร้อนมากนี่แหละค่ะ เขาจะหยุด เขาจะเอา holiday กันออกมาเที่ยวกันค่ะ นั่งเรือเที่ยวพา ครอบครัวลูกหลานมาเที่ยวนอกทะเลกันค่ะ เขาคู่เขา มีความสุขกันค่ะ ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย พักผ่อนไปพักผ่อนกลางทะเล ไปจอดเรืออาบแดดใส่บิกินี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะคุณผู้ชม ที่เห็นโล่งๆนี้ก็คือ ทางเรือวิ่งเข้าวิ่งออกนอกไปทะเลที่มองเห็นสุดๆนู้นก็คือทางออกไปทะเลใหญ่ค่ะ นั่นล่ะค่ะ บ้านหลังแดงๆที่เห็นนี้ค่ะก็คือ ที่ไปเติมน้ำมันที่ขายเครื่องอุปกรณ์สำหรับเรือค่ะ ทุกอย่างสำหรับเกี่ยวกับเรือค่ะ ที่เห็นแดงๆนะคะมันจะใหญ่มากค่ะ แต่ Somchai Norway จะพาชมแต่ด้านนี้ค่ะ ไม่ได้ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เรือวิ่งเข้าวิ่งออก ช่วงนี้ก็จะลมแรงนะคะ ลมแรงแล้วก็เย็นค่ะ แต่อากาศปลอดโปร่งสดใสท้องฟ้าสดใสดีค่ะ ก็โชคดีค่ะ โชคดี Somchai Norway ได้มา ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยกันค่ะ นี่นะคะ นี่ที่ดักปูดัก กุ้งมังกรค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม